ไปดูข่าวนี้ที่ลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีอันนี้เป็นข่าวแก๊งเงินกู้กระทืบหนุ่มวัย 32 สลบต่อหน้าลูกสาววัย 8 ขวบนะฮะคือหนุ่มวัย 32 เนี่ยนะครับก็ยอมรับด้วยว่าวันนั้นเนี่ยเขาก็เมาเพราะว่าดื่มเบียร์อยู่ที่บริเวณชั้น 2 ของโรงน้ำแข็งแห่งหนึ่ง อยู่ในซอยลำลูกกา 43 อำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีนะครับ ในนี้ในภาพของกล้องวงจรปิดนะครับจับภาพ ในนาทีตอนที่คนเจ็บนะฮะ ก็คือ ยืนเถียงกับคนก่อเหตุอยู่นะครับ คนที่ถอดเสื้อคุณผู้ชมฮะแล้วก็มีลูกสาววัย 8 ขวบเนี่ยยืนอยู่ข้างๆพ่อด้วยนะครับ นี่นะส่วนฝ่ายที่ก่อเหตุเนี่ยกำลังนั่งคร่อมรถจักรยานยนต์เขาบอกว่าเป็นแก๊งเงินกู้ ลักษณะคือมีปากเสียงทะเลาะกัน จากนั้นฝ่ายของผู้ก่อเหตุแก๊งเงินกู้ได้มีพรรคพวกเนี่ยตามมาสมทบ นะฮะ มากันหลายคน จากนั้นได้มีการลงมือนี่ฮะรุมทำร้ายผู้เสียหายครับนี่เขาเรียกว่าลุมสกรรมเลยนะฮะ ในขณะที่ลูกสาวคนเจ็บก็อยู่ในเหตุการณ์นะเห็นพ่อถูกรุมทำร้ายนะครับ นี่นะฮะ หมัดเท้าเข่าศอกนี่ไม่รู้มาจากไหนเนี่ยฮะรับไม่ทันเลยทีนี้ เอาสุดท้ายเนี่ยถึงขั้นที่ว่าเนี่ย ถูกกระทืบจนสลบอยู่ข้างรถส่งน้ำแข็งนะครับส่วนกลุ่มผู้ก่อเหตุก็พากันแยกย้าย หนีออกจากจุดเกิดเหตุครับ เหตุการณ์เกิด 3 ทุ่มคืนวันที่ 12 ธันวาคมที่ผ่านมา วันนี้ผู้สื่อข่าวได้คุยกับคนเจ็บที่ชื่อในชาติอายุ 32 ปี เขาเล่าให้ฟังบอกว่าวันเกิดเหตุเขานั่งดื่มเบียร์อยู่ที่ภายในห้องพักชั้น 2 ของโรงน้ำแข็งฮะ
เตะ
แล้วก็ได้ยินเสียงคนมาตะโกนเรียกชื่อเขาเนี่ยนะ อยู่ด้านล่างเขาก็เลยลงไปดูนะครับ ปรากฏว่าคนที่เรียกเนี่ยเป็นชายที่พักอาศัยอยู่ที่อพาร์ตเมนต์ข้างๆกันกำลังนั่งคร่อมรถจักรยานยนต์อยู่
พี่
เขาก็เลยเข้าไปถามว่าเนี่ย
แล้วตอนนี้เราคิดว่าเราจะเอาเรื่อง
พี่เรียกผมทำไม
หรือยังไง
อีกฝ่ายบอกว่าไม่ได้เรียก ต้องการจะเรียกเมียจะให้เมียเนี่ยเอากุญแจห้องมา
เขาอยู่
อยู่กันหลายคน
ให้ คือเมียทำงานอยู่ในโรงน้ำแข็งเอามาเรียกเมียไม่ได้เรียก
เพื่อนมันนั้นอ่ะ
ทางผู้เสียหาย ด้วยความที่ในชาติเนี่ยนะบอกว่าเนี่ยก็ผมได้ยินว่าเรียกชื่อผมอะนะจากนั้นก็มีการเถียงกลับไป
ครับ
คนเนี่ย
กลายเป็นว่าเนี่ย
ตอนเนี้ย
เรื่องแค่นี้คุณผู้ชมฮะมีการทะเลาะโต้เถียงกันถึงขั้นขึ้นคำหยาบอะขึ้นมึงขึ้นกูอะไรกันอยู่นะครับเถียงกันอยู่สักพักหนึ่งหลายนาทีอะ
ใช่ครับ
ปรากฏว่าอีกฝ่ายเนี่ยมีพรรคพวกเนี่ยตามมาสมทบ
ผมอะ
นะฮะ
เตะ
ในชาติคนเจ็บเนี่ยบอกว่าด้วยความโมโหก็เลยพูดออกไปในทำนองที่บอกว่าเนี่ยพวกมึงทำงานเป็นแก๊ง24ชั่วโมงเหรอก็หมายถึงว่าเนี่ยเป็นพวกแก๊งเก็บเงินกู้เหรอ
นักเลงจริงก็คงไม่ต้องใช้หมาหมู่หรอกครับพี่
ทำให้อีกฝ่ายเนี่ยไม่พอใจ
ถ้าเกิดไม่พอใจ
จึงได้ก่อเหตุลงมือ
ต่อยตัวผมก็ได้ครับพี่
ทำร้ายในชาติ
แล้วตอนนี้เราคิดว่าเราจะเอาเรื่อง
ซึ่งตอนนั้นเขาก็บอกว่าเนี่ยเขาสู้ไม่ไหวหรอกนะพยายามจะหนีแล้วก็หนีไม่พ้นนะโดนเตะหน้าจนสลบเลยนะครับ
หรือยังไง เขาอยู่กันหลายคนเหรอที่เนี่ย
เดี๋ยวลองฟังหน่อยครับ
อยู่กันหลายคน
อืม
ผมยอมรับว่าผมเมา
อืมอืม
แต่ผมก็ได้ยินอย่างที่ผมได้ยินนะพี่
อืม
ว่าเขาเรียกชื่อผมจริงๆเรียกชาติชาติ อยู่ไหนลงมา ก็ผมก็เดินเข้าไปเจรจาไปคุยครับเขาเริ่มขึ้นคำว่ากูกูมึงมึงผมก็ขึ้นตามเขาอะครับ
เออ
แต่ทุกคำที่ทุกคำที่ผมพูดนี่คือมีพี่ทุกคำครับเรียกพี่ทุกคำ
อ๋อ ไปถึงเหตุปะทะบานปลายได้ยังไง
ก็คือว่าผมพูดคำว่า24ป่ะครับ
24
ใช่ครับ
24นี่มันแปลว่าอะไร
ก็เหมือนกับพวกเงินเก็บเงินกู้นอกระบบครับผมพูดน่าจะพูดคำนั้นครับพอแล้วเขาก็ต่อยข้างหลังผมเลยซึ่งผมก็ไม่รู้ตัว
อืม เคย มีเรื่องกันไหม
ไม่เคยครับพี่ไม่เคย
คอมเมนต์กันไหมมองหน้าไม่ดีกันไหม
ไม่เคยครับไม่เคยไม่รู้จักไม่เคยคุยถ้าเกิดนักเลงจริงก็คงไม่ต้องใช้หมาหมู่หรอกครับพี่ ก็ต่อยกันถ้าเกิดไม่พอใจผมก็ต่อยตัวต่อตัวก็ได้ครับพี่
เตะหน้าเลยเหรอ
ใช่ครับ
นี่นะครับ
ก็ตามในคลิปตอนที่ว่ามืดๆเนี่ยครับพี่มันมีช่วงที่ว่ารุมกระทืบผมที่ว่าเตะ
เขาก็ยอมรับว่าเขาเมานะแต่ว่าเนี่ยกลายเป็นว่าเนี่ยพอตำรวจมาถึง
อืมสลบเลยเหรอ
นะฮะ
ใช่ครับ
มาบอกว่าเนี่ยนายชาติเนี่ยเมาแล้วอาละวาดให้ไปขอโทษฝ่ายที่กระทืบเขาเนี่ย
อ๋อ มีอะไรอยาก
ก็
ซึ่งตอนนั้นเขาเองก็ทำอะไรไม่ถูกจึงต้องทำตามที่ตำรวจบอก
ถ้าเกิดนักเลงจริงก็คงไม่ต้องใช้หมาหมู่หรอกครับพี่ ก็ต่อยกันถ้าเกิดไม่พอใจผมก็ต่อยตัวต่อตัวก็ได้ครับพี่
แล้วก็ไม่ได้ไปแจ้งความต่อที่โรงพักเพราะยอมรับว่าเมาจริงแต่ก็ได้ไปคุยกับผู้ก่อเหตุดีๆแต่คู่กรณีเป็นฝ่ายเริ่มคุยไม่ดีก่อนแล้วก็ทำร้ายก่อนนะครับตอนนี้ก็ยังมีอาการบาดเจ็บอยู่นะฮะมีรอยฟกช้ำตามร่างกายหลายจุดหนักสุดคือบริเวณกกหูซ้าย เขาบอกหูซ้ายเนี่ยเริ่มจะไม่ได้ยินนะครับ อันนี้ฝ่ายของคนเจ็บ เอาไปดูอีกฝ่ายหนึ่งฮะผู้สื่อข่าวก็ไปเจอกับนางสาวเล็กอายุ30ซึ่งเป็นแฟนสาวของนายน้องคนที่ก่อเหตุ ได้เล่าให้ฟังบอกว่าวันเกิดเหตุแฟนหนุ่มของเธอขี่รถจักรยานยนต์มาหาเธอที่โรงน้ำแข็งเพื่อจะมาเอากุญแจห้องพัก
ฟังว่าไม่รู้
ก็มีการตะโกนเรียกชื่อเธอเนี่ยนะชื่อเล็กเนี่ยนะแต่ว่าในชาติเนี่ยยืนยันว่าในน้องเรียกชื่อชาติ
ก่อน
นะก็ในชาติก็เถียงกับในน้องอยู่เนี่ยเอะอะโวยวายกันอยู่นะครับ
นะว่ามีคน
ด้วยความที่ในน้องเป็นห่วงจึงตัดสินใจยืนรอเธออยู่หน้าโรงน้ำแข็งจากนั้นในชาติก็ถือมีดพับลงมาแล้วก็เดินมาหาเรื่อง นะแล้วก็ถามว่ามีปัญหาอะไรไหมทำเอาทุกคนก็งงเหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้นเพราะไม่ได้รู้จักอะไรกันมาก่อนนะฮะลักษณะเหมือนมาถามหาเรื่อง เธอก็บอกว่าเห็นท่าไม่ดีจึงตัดสินใจโทรเรียกน้องชายของแฟนหนุ่มก็คือในน้องเนี่ยให้มาหาที่เกิดเหตุเพราะเกรงกลัวว่าเดี๋ยวในน้องเนี่ยจะโดนในชาติเนี่ยทำร้ายนะครับ จากนั้นน้องชายของในน้องก็มาถึงที่เกิดเหตุพร้อมกับเพื่อนอีกประมาณ 2-3 คนแล้วก็มีชาวบ้านในพื้นที่ ก็พยายามจะพูดไล่ให้ในชาติเนี่ยกลับขึ้นไปที่ห้องแต่เจ้าตัวก็ไม่ยอมนะยังมาพูดหาเรื่องในน้องอยู่ จากนั้นเหตุการณ์มันก็เกิดขึ้นอย่างที่เห็นในคลิปนะครับ นี่นะฮะ พรรคพวกที่มากับน้องชายของในน้องเนี่ยก็เข้ามา ทำร้ายในชาตินะครับ
แล้วทีเนี้ยเราก็เลยโทรไปบอกเจ๊
นี่นะครับ เอาเดี๋ยวลองฟัง นางสาวเล็กหน่อยนะครับ
คนอาละวาดอยู่ข้าง บนแล้วสักพักหนึ่งคนที่จังหวะที่แฟนหนูมาเอากุญแจพอดีกุญแจห้อง แล้ว เราก็เลยเอากุญแจเดินออกมาให้แฟนแล้วแฟนก็เลยถามเราว่ามันเกิดอะไรขึ้นเราก็เลยเล่าให้ฟังว่าไม่รู้อ่ะใครอาละวาดอยู่ข้างบนจังหวะนั้นแฟนก็เลยยืนรอกลัวเราเป็นอะไรเราก็กลัวแฟนเราเป็นอะไรใช่ไหมตอนนั้นมันคลั่งอยู่อ่ะ แล้วเขาก็มายืนกันแล้วก็ไล่ชาติไปชาติก็ไม่ยอมไปยืนหาเรื่องเขาอยู่อย่างนั้นตอนนั้นอยู่กันหลายคนมากไม่มีใครได้ยินว่าแฟนหนูไปเรียกเลยแล้วก็ไม่ได้มีใครเอ่ยชื่อเขาเลยพูดไม่รู้เรื่องอ่ะพี่พูดวกไปวนมาคือจะเอาให้ได้อ่ะคือแบบถ้าเมามาอย่าไปข้างหรือว่าให้แบบคิดเยอะๆลูกตอนนั้นลูกเขาก็อยู่ข้างๆนะพี่พอดีกุญแจห้อง
นี่นะครับนางสาวเล็กบอกว่าเนี่ยในชาติคนเจ็บเนี่ยเมาพูดไม่รู้เรื่องนะฮะ
ก็เลยเอากุญแจเดินออกมาให้แฟน
พยายามจะอธิบายแล้วว่าเนี่ยไม่ได้เรียกหาในชาติแต่มาเรียกนางสาวเล็ก
ถามเราว่ามันเกิดอะไร ว่าไม่รู้อ่ะใครอาละวาด
ที่ทำงานอยู่โรงน้ำแข็งที่เดียวกันเนี่ยแต่ในชาติเนี่ยก็ยัง
จังหวะนั้นแฟนก็เลยยืนรอ
อยู่ในอาการเมาก็ หาว่าในอีกฝ่ายเนี่ยเรียกเขานะครับ
แล้วทีนี้เราก็เลยโทรไปบอกเจ๊
มันก็เลยไม่จบฮะเรื่องมันก็กลายเป็นเรื่องบานปลายสุดท้ายเนี่ยคุณผู้ชมเธอก็ยืนยันนะบอกว่าแฟนหนุ่มของเธอเนี่ยในน้องเนี่ยไม่ได้ทำงานเกี่ยวกับเรื่องการปล่อยเงินกู้ตามที่ถูกนายชาติกล่าวหาเลยนะครับจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นถ้าหากนายชาติจะไปแจ้งความกับตำรวจเธอก็ยินดีที่จะไปให้ปากคำกับตำรวจเช่นเดียวกัน
เจ้าของ
ขณะเดียวกันแม่ของนายชาติคนเจ็บ ชื่อนางสุดาอายุ 52 บอกว่าขณะเกิดเหตุ
ที่ทำงาน
ตัวเธอเนี่ยออกมาซื้อของอยู่ข้างนอกระหว่างนั้นก็มีคนวิ่งมาบอกว่าลูกัชายถูกทำร้าย
บอกไม่ต้องอยู่นี่แล้ว คือย้ายไปเพราะว่าโดนตีว นอาทิตย์ แต่ไม่รู้ว่าวันที่เท่าไหร่
ก็ตกใจรีบกลับมาที่พักเห็นสภาพลูกชายก็มีบาดแผลตามร่างกาย
โดนตีวันอาทิตย์ ที่ผ่านไม่ใช่
ยอมรับว่าลูกชายมีอาการเมาจริง
ที่ผ่านมาอาทิตย์ที่แล้วนะที่ไหน
และได้เล่าเหตุการณ์ให้เธอฟัง
แล้วทีนี้
ได้ยินเสียงคู่กรณีตะโกนเรียกจึง
ไม่ได้ไปทำงาน
วิ่งออกไปดูจากนั้นก็ถูกทำร้าย
วันอยู่ของแกอยู่แล้ววันอาทิตย์วันอยู่ของแก
ยืนยันว่าไม่ได้รู้จักหรือมีเรื่องกับคู่กรณีมาก่อนนะครับ
ก็ไม่ได้ไป
หลังเกิดเหตุลูกชายขอย้ายไปอยู่ที่อื่นเพราะไม่กล้าอยู่ที่เดิมเพราะเกรงจะโดนกลุ่มผู้ก่อเหตุเนี่ยมาทำร้ายอีกนะฮะ ก็ยังบอกให้ลูกชายเนี่ยไปแจ้งความตำรวจแต่ลูกชายบอกว่าเนี่ย
ไม่
เดี๋ยวขอให้ร่างกายเนี่ยกลับมาเป็นปกติก่อนแล้วค่อยดำเนินคดีเอาเดี๋ยวลองฟังแม่ของผู้เสียหายฮะ
โดนทำร้ายไม่อยากจะพูดเลยอะไรคนที่นี่เขาเห็นพอเกิดเหตุมีเรื่องทะเลาะวิวาทตีกันแล้วก็ย้ายไปกับทั้งทำงานพอกินเหล้าแล้วก็คือมีเรื่องแบบนี้แหละ ก็ไม่ได้ไปอะไรกับเขาไม่รู้จักกับทางนี้ลูกชายอยู่ชั้นสองอยู่ห้องเดียวกันแต่พอดีตอนบันไดขึ้นชั้นสามมันมีบันไดก็นั่งกินอยู่ตรงนั้นปกติและทีนี้กินคนเดียวด้วยไม่มีกับใครกินคนเดียวแกก็ตามภาษาคนแบบเมาพูดคนเดียวได้ใช่ไหมแม่ก็ถามอยู่ทำไมเราอยู่ข้างบนทำไมลงมาให้เขาตีทำไม และลูกก็บอกว่าเขาตะโกนอะไรขึ้นมาไม่รู้ ตะโกนอะไรสักอย่างนี่แหละแล้วก็เลื่อนลงไปลูกลงไปก็โดนผัวแฟนเขากระทืบแล้ว
นี่นะครับ ทีนี้เนี่ยเห็นบอกว่าวันนี้ นายชาติคนเจ็บจะเดินทางไป หาตำรวจสภ.คูคตนะฮะ ส่วนตำรวจก็ได้มีการประสานนะเรียกทางกลุ่มคู่กรณีมาที่โรงพักเช่นเดียวกันเพื่อจะให้ทั้งสองฝ่ายได้มีการพูดคุยเจรจาไกล่เกลี่ยกัน ว่าจะได้ข้อสรุปหรือไม่ถ้าไม่ได้ข้อสรุปอย่างไรก็ต้องดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายนะครับ ตัวของนายชาติเองก็อาจจะถูกดำเนินคดีด้วยในข้อหาข่มขู่ส่วนคู่กรณีก็ต้องถูกดำเนินคดีข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นเป็นเหตุให้ได้รับบาดเจ็บนี่นะฮะ จะโดนทั้งสองฝ่ายเลยนะครับแต่ว่าเรื่องที่ นายชาติเนี่ยไปกล่าวหาว่าอีกฝ่ายเนี่ยเป็นแก๊งเงินกู้เนี่ยอันนี้ นะฮะ อีกฝ่ายเนี่ยเขาปฏิเสธนะว่าเขาไม่ได้เป็นนะฮะ เขาก็ ไม่ได้ยอมรับว่าเป็นแก๊งเงินกู้แต่อย่างใดเหมือนกับชาติเนี่ยไปกล่าวหาฝ่ายเดียวเนี่ยนะฮะ